ครับสวัสดีครับมาอยู่กับเซียนภูมิปลาสาครับผมนี่ก็ มากับพีครับผมมาเทศป้าบ้านโนนน้อยครับผมน้องแขนหักครับผม บ้านโนนน้อยตำบลเบิดนะครับ เกิดทาเบื้องทางคณะกรรมการเขาเปิดน้องครับผม นะครับ มาเบิงปลาขึ้นน้ำดีครับผม
ตัวเนี้ย อุ้ย
ครับผม
ปลานิ่นนะ
โอ้ถือตัวใหญ่แล้วครับ
ใส่โล
สวยครับ
อื้อ
สวย
อื้อ
โอ้อ้วนตุกปุกอยู่
กดเฮ้ย
เกาะ
ไม่ได้กด
โอ้ครับผมใช่ครับ
โอ้ยครับได้ตัว
ขอบึกใส่ป้านะครับโอ้
โอ้โห เต็มเลยครับ
เป็น
เจ็บเลย
ใหญ่ครับ
8 ขีด 7 ขีดเดี๋ยวครับ
ครับฝากบอลนะครับ
เปิดเร็วๆนี่ครับนี่มือนี้มาลองเทสเมืองซื่อๆครับผม
20 ปีครับผม
บอ20 กว่าปีครับความเลือก8 เมตรเนาะครับ8 เมตร บ่เคยจับบ่เคยหยังจักเถื่อ มีแต่ลงตะขัดนิดๆหน่อยๆปีละเถื่อพอได้แกล้งเวลามีกิจกรรมในหมู่บ้านเนาะครับ
เอาจริงจังนะครับเนาะ
ครับบ่ได้เอาจริงจัง ป้ามีอีซก ป้าสวายนี่บ่ไห้เด้อครับป้าสวายมันเพิ่งปล่อย
สวายหน่อยนี่สวาย
มีหลายหลายหลายป้าครับป้าจีนป้าอีสกป้านิ่นป้าตะเพียน มีหลายป้าครับ เยอะเพราะว่าป้าเยอะครับ มาลองเมืองพี่น้องมาลองมาลองอยากให้มาลองครับ นี่เทศได้หลายโต้แล้วครับแป๊บเดียว ครับผม
หนุกหนุกคู่เขาจังหน่อยผู้ เบียดไป ประมาณ
เดี๋ยวดูครับโอ้ยเขามากครับป้ากำลังเขาครับ
20 นาทีครับว่า20 นาทีครับ แต่ว่ามันปลาสวายหน่อยหลายนะครับแต่ก็ปล่อยไปก็เก็บไว้ให้เบิ่งได้ตัวใหญ่ๆไว้ตัวใหญ่ๆครับ ตัวใส่ๆได้ตัวหน่อยกินตลอดครับ กินแต่ละสองตัวมาครับใส่สองตะขอ
อยากให้มาลองเมืองครับบ้านโน่นน้อย หมู่10เฮานี่ตำบลเบิด
อุ้ยฟันใส่งานนะครับเนาะ อุ้ยพุ่มเม็ดเม็ดเดี๋ยวนะเอาเม็ดมาเลยดีกว่า